เนื่องในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่นะครับ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราเรียกว่าวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต เป็นวันสำคัญที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการ เราอยากจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนจังหวัดตรังนะครับ ได้เข้าวัดฟังธรรมนะครับ ทำจิตให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์ของโควิด อยากจะขอความร่วมมือนะครับวัดนะครับ ได้ช่วยจัดระเบียบในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เข้าออกของพี่น้องประชาชนนะครับ จัดให้มีการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ขอให้มีการเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ให้สวมแมสนะครับ แล้วก็หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปอาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็ล้างมือนะครับ สำหรับผู้ที่รู้ตัวเองว่าป่วยก็ขอให้ฟังธรรมอยู่ที่บ้าน เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของประเทศนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดตรังได้เข้าวัดฟังธรรม ทำใจให้บริสุทธิ์เนื่องในวันมาฆบูชาในครั้งนี้ครับ